สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับค่าการใช้งานของ Microsoft Word นะครับก่อนที่เราจะทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าเราปรับค่าและเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องนะครับ การทำงานของเราจะเป็นระเบียบและถูกต้องอย่างแน่นอนครับผม อันดับแรกเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปสร้างหน้ากระดาษก่อนนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งแรกก่อนที่จะทำงานก็คือ ให้เรานะครับไปเปิดไม้บรรทัดก่อนเนาะให้กดไปที่ View ตรงนี้เนาะ จากนั้นกดไปที่ ruler นะครับหรือว่าไม้บรรทัดตัวนี้เนาะกดเข้าไปเลยโอเคครับแถบไม้บรรทัดนะครับก็จะแสดงผลขึ้นมาทางด้านบนนะครับและด้านซ้ายในลักษณะนี้เนาะเมื่อเรากดแสดงผลของไม้บรรทัดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปปรับกระดาษเนาะเป็นไซส์กระดาษที่เพื่อนๆต้องการจะทำงานเนาะไม่ว่าจะเป็น A4 A5 A3 นะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับและต้องปรับก่อนทำงานนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาปรับแก้ภายหลังเนาะวิธีการปรับหน้ากระดาษนะครับให้เป็น A4 ให้เพื่อนๆกดไปที่ Layout ตรงนี้เนาะ โอเคจากนั้นนะครับมันจะมีไซส์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ไซส์เลย นี่นะครับจะมี A4 A5 นะครับหรือถ้าเราจะกำหนดเองนะครับให้มากดตรง More Paper Size ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเนาะ ถ้าปกติขนาด A4 ก็จะเป็นความกว้างนะครับ 8.27 นิ้วและความสูงนะครับ 11.69 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น A4 เนาะถ้าเพื่อนๆอยากตั้งค่าหน้ากระดาษของ A4 เนี่ยครับเป็นหน้ากระดาษหลักของ Microsoft Word คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับให้มากดตรง Set as default ตรงนี้นะครับ จากนั้นกด yes นะครับ โอเคครับเมื่อเราออกจากหน้ากระดาษนี้นะครับและเราเข้า Microsoft Word อีกทีหน้ากระดาษของเราก็จะเป็นขนาด A4 โดยอัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้ง่ายและสะดวกมากเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือการกำหนดการเว้นระยะขอบนะครับการกำหนดการเว้นระยะขอบคืออะไรนะครับ สมมติว่าผมก๊อปตัวหนังสือมา แล้วก็ไปวางใน Word เราเนาะ ตัวนี้นะครับมันจะมีขนาดการเว้นระหว่างช่องข้างบนนี้นะครับ และช่องทางซ้าย ช่องทางขวานะครับรวมไปถึงช่องข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นการเว้นระยะขอบเนาะก็หลักๆแล้วนะครับถ้าเราจะปรับระยะขอบนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรง margin ตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปเลย จากนั้นมันก็จะมีระยะขอบแนะนำให้เราเนาะทั้ง normal ตัวนี้นะครับ normal ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานเนาะและระยะขอบที่แคบนะครับระยะขอบที่กว้างนะครับและระยะขอบที่กว้างมากในลักษณะนี้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับระยะขอบเองนะครับเหมือนเดิมเลยให้มากดตรง custom margin ตรงนี้เลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับการตั้งระยะขอบที่ถูกต้องสำหรับเอกสารทางวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยงานวิทยานิพนธ์ต่างๆนะครับเขาให้ใช้ระยะขอบตามนี้นะครับ ตามนี้เลยขนาดระยะขอบนะครับ ข้างบนนี้ท็อปก็คือตัวข้างบนนี้เนาะ ก็จะเป็น 1.5 นิ้วนะครับเราก็ใส่ 1.5 ตัวนี้เนาะ ปกติแล้วคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆบางคนนะครับก็จะเป็น cm เนาะ cm ตัวนี้ก็หมายถึง 1.5 เซนติเมตรนะครับถ้าเราจะใส่นิ้วเนาะถ้าจะเป็น 1.5 นิ้วให้ใส่ฟันหนูตรงนี้นะครับ 1.5 และใส่เครื่องหมายฟันหนูตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 1.5 นิ้วโดยอัตโนมัตินะครับ ด้านซ้ายล่ะด้านซ้ายเป็นอะไรนะครับด้านซ้ายก็จะเป็น 1.5 นะครับ 1.5 เหมือนกันเลย ส่วน bottom นะครับ bottom หมายถึงด้านล่างเนาะด้านล่างก็จะเป็น 1 นะครับ และ right นะครับด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ 1 นิ้วเนาะตัวนี้ 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้วนะครับแล้วก็ด้านล่างกับด้านขวาจะเป็น 1 นิ้วเนาะ โอเคจากนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นการวางแนวเอกสารนะครับวางแนวตั้งหรือแนวนอนเนาะถ้างานของเราเป็นแนวตั้งนะครับก็ให้มากดตัวนี้เนาะถ้างานของเราเป็นแนวนอนนะครับก็มากดตัวนี้นะครับตรงนี้ง่ายๆเลยเมื่อเพื่อนๆตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยนะครับปกติแล้วก็จะกดโอเคเนาะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะตั้งระยะขอบตัวนี้นะครับเป็นระยะขอบตัวหลักของ Microsoft Word ในคอมพิวเตอร์เพื่อนๆนะครับก็ให้มากดเหมือนเดิมเลย Set as default ตรงนี้เนาะจากนั้นกด yes โอเค มันก็จะกลับกลายเป็นหน้ากระดาษหลักเลยนะครับ สมมติว่าผมออกและเข้า Word ใหม่เนาะกดหน้ากระดาษใหม่ นี่นะครับมันก็จะถูกเซตค่ามาจากที่เพื่อนๆตั้งเลยนะครับ ตัวนี้ง่ายและสะดวกมากเลยนะครับ สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะตั้งค่าก่อนทำงานก็คือนะครับตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือนี่ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าการกำหนดการใช้ตัวหนังสือแต่ละชนิดมันจะไม่เหมือนกันเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับกด Ctrl A นะครับหรือว่าคลุมดำเอกสารงานของเราทั้งหมดเนาะ จากนั้นเราจะมาปรับค่าตัวหนังสือตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับไฟล์ Word ก็จะเป็นตัวหนังสืออะไรไม่รู้เนาะโดยที่เราไม่ได้ตั้งโดยทีแรกนะครับสำหรับวิธีการตั้งไฟล์เอกสารไฟล์ Word นะครับของเราให้เป็นฟอนต์ใดฟอนต์หนึ่งโดยตรงนะครับ ให้เพื่อนๆกดคลุมดำเหมือนเมื่อกี้เนาะคลุมดำ Ctrl A นะครับจากนั้นมาเลือกฟอนต์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังสนานิวนะครับหรือว่าจะเป็น ไทยสารบัญนิวก็ได้นะครับเมื่อกี้เป็นไทยสารบัญนิวแล้วเนาะผมจะลองเปลี่ยนเป็นอังสนานิวให้เพื่อนๆดูนะครับ จากนั้นปรับค่าตัวหนังสือให้เรียบร้อยนะครับปกติแล้วการทำงานนะครับมักจะใช้ตัวหนังสือ 16 เนาะถ้าเป็นหัวข้อก็จะเป็น 20 หรือว่า 22 ก็ตามนั้นนะครับเมื่อปรับค่าตัวหนังสือเรียบร้อยนะครับผมแนะนำให้มากดตัวนี้เนาะตัวไอคอนเล็กๆตัวนี้นะครับหรือว่ากด Ctrl D ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เหมือนเดิมเลยให้เรามากดตรง Set as default ตรงนี้เนาะเพื่อที่เอกสารไฟล์ Word ของเรานะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจะกลายเป็นฟอนต์นี้โดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเปิดหน้าเอกสารใหม่เข้ามานะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องไปปรับค่าตัวนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ all document based on the normal template ตรงนี้นะครับและกดโอเค โอเคครับและต่อจากนี้นะครับฟอนต์ของเราก็จะกลายเป็นอังสนานิวเนาะถ้าเราไม่ได้ไปปรับมันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับขั้นตอนของการปรับค่าต่างๆนะครับก่อนที่เราจะใช้งานของ Microsoft Word นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ และผมจะมีเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เรา Copy Text เข้ามาเนาะ Copy Text เข้ามาแบบนี้เนาะเมื่อเรานำมาวางในไฟล์เอกสารแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้หัวข้อเนาะเหมือนที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับถ้าอยากให้หัวข้อเป็นตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็มาปรับตัวนี้เนาะเป็น20หรือว่า22เนาะ จากนั้นนะครับถ้าอยากให้หัวข้อตัวนี้นะครับ ไปอยู่ตรงกลางนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับกดตรง center ตัวนี้เนาะ มันจะมีซ้ายกลางขวาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราอาจจะ enter ลงมา1ครั้งนะครับเพื่อให้มีการเว้นระยะในลักษณะนี้ให้มันสวยงามนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเริ่มทำการพิมพ์นะครับปกติแล้วส่วนมากทางวิชาการนะครับมักจะวรรคหนึ่งที่นะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นของรายละเอียดเนื้อหานะครับและให้เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้นะครับข้างหลังตัวนี้เนาะข้างหลังตัวเอกสารนี่นะครับมันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆคลุมดำนะครับคลุมดำ และกดไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตึ้งแน่ตัวข้างหลังมันก็จะไล่เรียงสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตรงข้างล่างนี่ก็เหมือนกันนะครับให้กด ตัวนี้ตึงแน่ มันก็จะเป็นเอกสารที่สวยงามนะครับและสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ และมันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่ บางทีเนาะระยะห่างของตัวหนังสือนะครับมันไม่เหมือนกันเนาะสมมติว่าบรรทัดนี้นะครับหัวข้อข้อความนี้นะครับ มันก็จะมีระยะห่างเพียงเล็กน้อยนะครับแต่หัวข้อนี้ทำไมมีระยะห่างเยอะขนาดนี้นะครับตัวนี้นะครับกรณีนี้เนาะเราก็สามารถปรับระยะห่างของตัวหนังสือได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆคลุมดำของตัวหนังสือที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ สมมติว่าผมอยากจะปรับตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับให้คลุมดำทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นมากดสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ และกดเลือกปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าอยากจะดันหัวข้อตรงนี้ขึ้นนะครับมันจะมีระยะห่างตัวนี้เนาะให้กดคลุมดำในลักษณะนี้นะครับคลุมดำสองข้อนี้นะครับแล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ในลักษณะนี้ก็จะเป็นอันสวยงามนะครับอย่าลืมปรับให้เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับหรือไม่ก็ Ctrl A นะครับเพื่อคลุมดำเนาะและปรับระยะห่างให้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับให้ปรับให้เหมือนกันสมมติว่าปรับ 1.15 แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้ที่ใช้งาน Microsoft Word ใหม่นะครับหรือว่าคนที่ใช้งาน Microsoft Word เก่ามาแล้วนะครับและไม่รู้วิธีการปรับอย่างถูกต้องนะครับจะต้องเสียเวลาพิมพ์นะครับและหันมาปรับและแก้ใหม่ทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับและคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ